ค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมสวนลูกค้าค่ะ ที่ตำบลปิกนะคะ ก็ท่านเป็น ลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยของในเครือโลกมังกรมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพบกับลูกค้าท่านนี้ดีกว่าว่าใช้ปุ๋ยในเครือโลกมังกรของเราเนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะอาจารย์
อ่า ผมครูเยาวลิตรจรจาก โรงเรียนบ้านสานางมโนรา ก็เป็นที่รู้จักว่าอยู่ในตำบลปลิก
ค่ะ
อ่าซึ่ง ได้ไป อ่า ประชุม อ่า ในในการจัด ที่
กิจกรรมอืม
อ่าโรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชเป็นครั้งแรก
อ๋อ
เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะอ๋อคือพบ
ที่เคย ใช้ปุ๋ยมาก็ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็สิ่งที่เห็นได้ก็ จาก สังเกตก็คือดินแรกสุด ดินนี่รู้สึกมันจะร่วนซุยมี พวก ไส้เดือน ดินไม่แข็งกระด้าง แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ จากคนกรีดไป ขาย รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ยางมันจะสม่ำเสมอ น้ำยางก็สม่ำเสมอ สิ่งที่ น่าจะ คุ้มค่าที่สุดก็คือราคา ราคานี่ถือว่าเป็นราคาที่ ทุกคน ใช้ได้ เป็น
ขออนุญาตถามนิดนึงตอนนี้พื้นที่ของอาจารย์นี่ปลูกยางอยู่ประมาณกี่ไร่คะ
ก็ประมาณ ห้าหกสิบไร่
ห้าหกสิบไร่ แล้วก็อย่าง ที่สวนเนี่ยค่ะทำเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกกลุ่มไหนคะ
ผลิตภัณฑ์
พวกน้ำยางหรือว่ายางแผ่น
อ๋อส่ง ส่งน้ำยางขาย
ส่งน้ำยางขายนะคะ
ขาย
ก็จะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์น้ำยางอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางขาย
อ๋อแล้วก็อย่างผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ใช้ของปุ๋ยในเครือโลกมังกรเนี่ยคือตัวไหนคะอาจารย์
ก็ตัวแรก ก็ใช้ของ อ่า ตัวแรกสุด อ่ามังกรเพชรแล้วก็ อยู่มาอยู่มาก็
ใช้มาเรื่อยๆนะ
มีมาแนะนำตัวเรื่องของ ไก่สยาม อ่าก็เลยใช้ทั้งมังกรเพชรใช้ไก่สยาม
อืม แล้วก็ไก่สยาม เป็นยังไงบ้างคะสองตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในเริ่มแรกนี้
สองตัวนั้น ก็ใช้ ปะปนกันไปมันก็ เห็นว่ามันมันดี
อืมดียังไงกับต้นยางของเราบ้างอาจารย์
มันมันดี ต้นยางก็เจริญเติบโตสมบูรณ์ดี
ค่ะ
อ่า ตั้งแต่ใบ หน้ายาง
อืม
อ่าก็
แล้วเปอร์เซ็นต์หรือว่าผลผลิตที่ได้นี่เป็นยังไงคะ
เปิด ไอ้นั้นในนั้นเป็นผลผลิตก็เรื่องของเปอร์เซ็นต์เรื่องของความสม่ำเสมอของน้ำยางต้นยางความสมบูรณ์ของต้นยาง เริ่มตั้งแต่ใบ แล้วก็หน้ายาง มันก็ ก็ถือว่า พอใจพอใจในตัวของปุ๋ยตัวนี้
เป็นที่น่าพอใจไหม
ก็ก็ถือว่า
อืม
คุ้มค่ากับปุ๋ย
อ๋อทั้ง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 ต้นยางแล้วก็ความสมบูรณ์ของดินด้วย
ครับ
อ๋อแล้วรู้สึกว่าล่าสุดนี่ที่อาจารย์ไปร่วมกิจกรรมกับทางของบริษัทนะคะ ที่ว่าเราจัดงานนี่เราไปเจอกันที่ไหนนะคะอาจารย์
อ๋อ ครับ ที่ไปหลังสุดก็ไปที่ โรงแรม แกรนด์เซาเทิร์นที่ทุ่งสง
อืม รู้สึกว่าเขาจะเปิด
ก็ได้ไป
ตัวใหม่เนาะ
พบตัวใหม่อีกตัวหนึ่งก็
อ่า
ลองใช้
ท็อปโป
ท็อปโปรใช่ท็อปโปร
ไหม อ่ามังกรห้าเพชรตัวนี้
มังกรหน้าเพชร
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของทางบริษัทคือออกมา
ก็
สำหรับยางพาราเลย
ได้สั่งมา ร้อยกระสอบแต่ตอนนี้ยังยังใส่ไม่หมดอีก
อ่าแต่ว่าได้เริ่มไปทดลองใส่แล้วนะคะ
<laughs> ได้เริ่มได้เริ่มแล้วได้เริ่มแล้วได้เริ่มไป
อืม แล้วอาจารย์คิดว่าปุ๋ยของเราเนี่ยก็คือจะช่วยกับเกษตรกรของของเกษตรกรเนี่ยได้ได้ทางด้านไหนยังไงบ้างมีอะไรจะฝากไว้บ้างคะ
ห้า ประทับใจนี่ ก็น่าจะเป็น เรื่องของ เปอร์เซ็นต์ยาง กับน้ำยางที่มันออกสม่ำเสมอ แค่นั้นก็จากสวนก็ดีใจเยอะแล้ว ซึ่ง ผลประโยชน์ที่ได้รับนี่น่าจะตกอยู่กับเจ้าของสวนและก็คนกรีด ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่อยากจะแนะนำให้ ผู้ที่ยังไม่ได้ใช้ก็ได้ทดลองใช้ เพราะ สิ่งจูงใจก็คือ เรื่องของราคาที่เราสามารถทดลองได้ ก็ อยากบอกว่าคนที่ยังไม่ได้ใช้นี่น่าจะทดลองใช้ แล้วก็มี ลูกค้าใน ในหมู่สองหมู่ห้าตำบลปริกนี่มีอยู่ ที่ไปซื้อมาใช้นี่มีหลายรายสามารถที่น่าพอใจมากที่สุดก็คือ ราคานี่ไม่แพง
อืมผลผลิต
เรามีน้อยก็ ซื้อได้
ค่ะ ผลผลิตก็
ผลผลิตก็
พอใช้ได้ใช่ไหม
ถือว่าคุ้มค่ามาก ไม่มีคำว่าขาดทุน
อืมและดินดินอย่างดินในแปลงในสวนของอาจารย์เนี่ยเอ่อเห็นสภาพความเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยไหม
ไม่มีคำว่าขาดทุน อ๋อ ถ้าดินนี่ ก็สังเกตได้เลยว่า มันจะ ไม่แข็งกระด้าง แล้วก็มีพวกไส้เดือน
อืม ค่ะ
หญ้านี่ก็ ขึ้นดี <laughs> เพราะว่าดินดินดีมีหญ้ารก
อ๋อค่ะ
<laughs>
โอเค
ดินดีมีหญ้ารก
ถ้าอย่างไรก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่วันนี้ให้อ่าสละเวลามาพาพวกเราเยี่ยมชมสวนนะคะ
ครับ
ถ้าไงโอกาสหน้าก็ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
มังกรเพชรมังกรเพชรมังกรเพชร ทีเด็ดของชาวเกษตรอินทรีย์ชาวสวนยางชาวสวนปาล์มน้องพี่ชาวสวนยางชาวสว ปาล์มน้องพี่ใช้ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์ชื่อมังกรเพชร พืชดีดินดีมีเงินใช้ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับโลกมังกร โชคดีแล้วเจ้าเกษตรกรโชคดีแล้วเจ้าเกษตร